สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับใครที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนปี 68 เดือนหน้า 2 กลุ่มนะคะได้รับสิทธิ์แน่นอนเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ สำหรับวันที่ 19 นะคะในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม 2568 ค่ะสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะเตรียมตัวลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่นะคะเนื่องจากกำลังจะครบ 2 ปีหลังจากรอบล่าสุดที่เปิดให้ลงทะเบียนไปเมื่อปลายปี 65 นะคะโดยก่อนหน้านี้นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นนะคะก็คาดว่าจะชัดเจนภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทั้งนี้กระทรวงการคลังนะคะจะต้องเปิดลงทะเบียนภายในเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ ทั้งนี้นะคะในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 นะคะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและก็ขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะซึ่งขณะเดียวกันนะคะได้สั่งการให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะได้มีการดำเนินการตรวจสอบทบทวนหลักเกณฑ์ทั้งเก่าและก็ใหม่เพื่อให้ครอบคลุมกับการดำเนินงานป้องกันไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาสวมสิทธิ์ค่ะซึ่งในด้านเกณฑ์รายได้ครัวเรือนยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะขณะที่ เรื่อง ก็คือเรื่องการถือครองที่ดินนะคะจะทำให้สามารถตรวจสอบใช้ได้จริงพร้อมจะดูรายละเอียดในเรื่องทรัพย์สินหรือว่าการถือครองฉลากและก็พันธบัตรด้วยนะคะซึ่งคุณสมบัติผู้ที่ลงทะเบียนปี 68 นะคะก็สัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเหมือนกันนะคะ ก็คือมีเงินฝากสินทรัพย์นะคะไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี แล้วก็เป็น 2 กลุ่มใหญ่นะคะที่ได้รับสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 ก็คือคนกลุ่มเดิมนะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วจำนวน 14 ล้านกว่าคนนะคะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่กระทรวงการคลังนำรายชื่อไปคัดกรองอัตโนมัตินะคะและก็กลุ่มที่ 2 คือคนกลุ่มใหม่นะคะที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนคาดว่าจะมีจำนวนประมาณ 10 ล้านคนค่ะ